ความหลงจากตอนที่แล้ว ดูเหมือนว่าพวกของนีเดิลนั้นได้มีแผนการอะไรบางอย่าง และการปรากฏตัวของชายปริศนานามว่ามุราซาเมะ
仮面ライダーストロンガー。
ตอนที่ 11 สายฟ้าพเนจร ญี่ปุ่น เมืองมิอุระ จังหวัดคานางาวะ taki ได้กลับมาทำภารกิจที่ญี่ปุ่น และงานนี้เขาได้รับบัดดี้คนใหม่ที่แอลลี่แนะนำมา มีนามว่ามิคาเงะ เออิซุเกะ เจ้าหน้าที่สอบสวนเรื่องลึกลับของอินเตอร์โปล ในขณะที่ทั้งสองขับรถอยู่ดีๆนั้น ก็ได้มีชายแปลกหน้าขับรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าพวกเขาด้วยความเร็ว
อันที่จริงเป็นการตัดกำแพงนะฮะ
ปลายทางของชายคนนั้น คือหลุมศพของหญิงสาวที่มีนามว่ามิซากิยูริโกะ วันนี้ฉันเอาดอกไม้ที่ชื่อเหมือนกับเธอมาด้วยล่ะ ความหมายของดอกไม้คือ เรื่องนั้นดูเหมือนฉันจะลืมไปแล้วล่ะนะ ทางด้าน taki กับมิคาเงะก็ได้ขับรถมาถึงปลายทางแล้ว ที่นั่นก็คือทาจิบาน่าเลสซิ่งคลับ taki ได้เดินเข้ามาทักทายคุณทาจิบาน่า เพียงแค่ได้ยินเสียงเรียกชื่อ คุณทาจิบาน่าก็จำได้ว่าไอเด็กบ้าคนนั้นก็คือ taki นั่นเอง คุณทาจิบาน่าเลยตบกระบาลเข้าไปหนึ่งที ไอเด็กบ้า ไม่ติดต่อกันมาบ้างเลยนะ พวกเขาทั้งสองต่างดีใจที่ได้เจอกัน ก่อนที่จะถามสารทุกข์สุขดิบ และเล่าประวัติของลุงทาจิบาน่าและความเป็นมาให้กับมิคาเงะฟัง รวมไปถึงเรื่องขององค์กรลับที่กำลังก่อตัวขึ้นมาใหม่ ถึงแม้ว่ามิคาเงะจะถามถึงที่อยู่ของไรเดอร์คนอื่นๆ แต่ดูเหมือนคุณทาจิบาน่าก็บอกว่าไม่รู้ และถึงรู้ก็คงไม่บอกอยู่ดี แล้วลุงก็พูดขึ้นมาว่า แต่ตอนนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งนะ ผมกลับมาแล้วป๋า ยินดีที่รู้จักครับ ผมโจชิเงรุ เป็นมนุษย์ดัดแปลงผู้สดใส หลังจากที่ชิเงรุ taki และมิคาเงะได้พูดคุยทักทายกัน ก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการซ่อมรถซะก่อน เลยทำให้พวกเขาใช้ชีวิตการตามสบายไปอีกหนึ่งวัน เช้าวันต่อมา ดูเหมือนว่าโจและมิคาเงะจะออกไปทำธุระโดยทิ้ง taki ไว้กับคุณทาจิบาน่า taki เลยถามว่าทำไมถึงบอกไม่ได้เรื่องที่ไรเดอร์คนอื่นๆอยู่ที่ไหน คุณทาจิบาน่าเลยเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว เรื่องของยูริโกะ หญิงสาวผู้เคยเป็นทั้งเพื่อนและคนรักของโจชิเงรุ หรือที่เรียกกันว่ามนุษย์สายฟ้า แท็กเกิล ตัดภาพมาทางด้านของโจชิเงรุ เขาได้เดินทางไปที่หลุมศพของยูริโกะเหมือนกับเช่นเคย เมื่อชิเงรุมาถึงหลุมศพก็ตกใจว่าทำไมดอกไม้ถึงเหี่ยวเฉา และทันใดนั้นชายปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกองทัพที่ดูเหมือนจะใส่ชุดของมนุษย์ดัดแปลงอยู่ พวกแกเป็นใครกัน หลังจากพูดจบเขาก็โดนปาระเบิดใส่โดยกลุ่มตัวร้าย ชิ ใจคอจะไม่พูดกันเลยหรือไงอ่ะ ชิเงรุที่โมโหเขาจึงได้ตอบโต้ด้วยการใช้ท่าไฟอิเล็กโต เพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าความเร็วสูงพุ่งเข้าใส่กลุ่มวายร้ายจนเกิดระเบิดและมีควันพวยพุ่ง แต่หลังจากควันจางลงร่างที่แท้จริงของพวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น รูปร่างของพวกเขาแทบจะไม่ต่างอะไรจากคาเมนไรเดอร์เลยแม้แต่น้อย ส่วนทางชิงเงรุเองก็เช่นกัน นี่คือร่างที่แท้จริงของแกหรือ ใช่แล้ว ชื่อของฉันคือ คาเมนไรเดอร์สตรองเกอร์ อิเล็กตอน พัน คาเมนไรเดอร์สตรองเกอร์ได้ทำการเข้าต่อสู้กับเหล่าวายร้ายแต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของเขานั้นจะไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้น ดูเหมือนหัวหน้ากลุ่มวายร้ายก็ได้ไปยืนอยู่หน้าหลุมศพของยูริโกะ และพูดขึ้นมาว่า ข้างใต้หลุมศพนี้ยังมีสารพิษร้ายแรงหลงเหลืออยู่ ดอกไม้ถึงได้เหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว คนคนนี้คงถูกลงโทษด้วยยาพิษและตายในที่สุดสินะ และคนคนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับเจ้า เป็นคาเมนไรเดอร์ ชิเงรุที่ไม่สบอารมณ์จึงตอบกลับไปว่า เฮ้ย ใหญ่คนงี่เง่าเอ้ย ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองแปลงร่างได้ไม่เกิน10 นาทีด้วยซ้ำ แถมไม่ใช่คาเมนไรเดอร์ซะหน่อย มิซาริน่ะ มิซาริยูริโกะน่ะ เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาเท่านั้น
仮面ライダーストロンガー。
ตัดกลับมาทางด้านของมิคาเงะ ดูเหมือนเขากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ในทุ่ง ก่อนที่จะปรากฏร่างของนีเดิลให้เราเห็น ดูเหมือนสองคนนี้จะมี something บางอย่าง ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ร้านทาจิบาน่าเลสซิ่ง มิคาเงะได้กลับมาแล้ว และดูเหมือนจะไม่ใช่พวกของพวก taki อีกต่อไป เขาได้ควักปืนออกมาจ่อเข้าใส่ทั้งคู่ ตอนนี้มิคาเงะได้ทรยศและพยายามจะจบชีวิตของทั้งคู่ลง ทั้งสองคนได้ทำการยิงสวนกันเล็กน้อย ก่อนที่คุณทาจิบาน่าจะนำมอเตอร์ไซค์ออกมาและหนีออกไปพร้อมกับ taki ลุง นี่มันเทนโตของแท็กเกิลนี่นะ ใช่แล้วล่ะ ยูริโกะน่ะ ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับชิเงรุ โดยมีแบ็กซาตานกับเดลซ่าเป็นศัตรู เธอเป็นผู้หญิงที่ใจเด็ดมาก แต่ท้ายที่สุดเธอก็โดนยาพิษโดยฝีมือของดร.เคส มันเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่มีความสามารถในการใช้ยาทุกชนิด ในรูปแบบของดอกไม้ ยูริโกะรู้ตัวว่าเธอเป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์ มีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน จึงไม่อยากจะเป็นภาระของชิเงรุ และแล้วด้วยท่าไม้ตายของเธอที่ใช้สังหารดร.เคส แรงสั่นสะเทือนนั่น มันก็ได้ย้อนกลับเข้ามาหาตัวเธอเองด้วย ทั้งๆที่เธอเป็นหญิงสาวที่ใจดีและอบอุ่นแท้ๆ ถ้าเป็นคนธรรมดาแล้วก็ เธอคงได้แต่งงานแล้วก็มีลูกไปแล้ว ยูริโกะน่ะ หลงรักชิเงรุ และชิเงรุเองก็คงจะเหมือนกัน ตัดกลับมาทางด้านสตองเกอร์ที่กำลังต่อสู้กับเหล่าวายร้าย พลังของทั้งสองฝั่งนั้นดูเหมือนจะพอๆกัน นั่นเลยทำให้สตองเกอร์เลือกที่จะเปลี่ยนร่างด้วยการ charge up และใช้ท่า Super Electron Kick ทำให้สามารถกำจัดหนึ่งในกีกี้ลงไปได้ ทันใดนั้นเงาของหัวหน้าวายร้ายก็มาปรากฏอยู่ด้านหลังของสตองเกอร์ เลยเกิดการปะทะแบบไม่ทันตั้งตัว การโจมตีของสตองเกอร์นั้นถูกรับเอาไว้ได้ แต่ด้วยพลังของหัวหน้าที่แข็งแกร่งกว่า จนทำให้ข้อมือของสตองเกอร์นั้นหัก สตองเกอร์เลยรีบกระโดดเพื่อหนี แต่สายไปซะแล้ว ระเบิดชิ้นหนึ่งถูกติดไว้ที่ข้างหลังของเขา มันได้ทำงานในจังหวะสุดท้ายพอดี ทำให้สตองเกอร์ที่โดนระเบิดตกลงไปในน้ำหลังหน้าผา ในขณะเดียวกัน taki กับลุงทาจิบาน่าที่หนีการตามล่าของมิคาเงะมา ก็ได้มาเจอเข้ากับเหล่ามนุษย์ดัดแปลงที่กำลังตามหาร่างของสตองเกอร์อยู่ และด้วยคำพูดของพวกมันที่บอกว่าสังหารสตองเกอร์หรือชิเงรุไปแล้วทำให้ลุงทาจิบาน่าโกรธจัดจนขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้าใส่ตัวหัวหน้า ก่อนที่จะถูกจับบีบคอเอาไว้ ทันใดนั้น เหนือสุดของกองดิน ชิเงรุได้ปรากฏตัวขึ้นมา ไงป๋า ผมไม่เป็นไรหรอก ชิเงรุ
แปลงร่าง สตรองเกอร์ สวรรค์เรียกร้อง แผ่นดินเรียกหา ผู้คนเรียกข้าให้มาปราบอธรรมความชั่วร้าย ชื่อของฉันก็คือคาเมนไรเดอร์สตรองเกอร์
ภายใต้สายฝน การปรากฏตัวของคาเมนไรเดอร์สตรองเกอร์ทำให้เหล่าตัวร้ายได้ทำการพุ่งเข้าหา ก่อนที่จะถูกกระแสไฟฟ้าแรงสูงช็อตจากท่าของพระเอกของเรา แต่ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น มิคาเงะที่อารมณ์เสียได้ทำการยิงใส่สตรองเกอร์ไปหนึ่งนัด แล้วก็บ่นเรื่องความยุติธรรม ไอ้โลกเน่าเฟะใบนี้น่ะ มีแค่ผู้ที่แข็งแกร่งและรอดชีวิตต่างหากที่คือความยุติธรรม งั้นหรือ ถ้างั้นฉันก็คือความยุติธรรมน่ะสิ เพราะฉันคือคนที่จะชนะยังไงล่ะ ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่ดูเหมือนมิคาเงะเองจะไม่ยอมรับในเรื่องนั้นเท่าไหร่ ซึ่งในจังหวะนั้นเองที่หัวหน้าวายร้ายได้ทำการยิงตะขอฮุกออกมาจากมือของเขา พุ่งทะลุหน้าอกของสตองเกอร์ ก่อนที่ตัวร้ายคนอื่นๆจะลุมเข้าโจมตีพร้อมกัน แต่การโจมตีเหล่านั้นก็มิอาจหยุดการเดินเข้าไปประชิดตัวกับหัวหน้าเหล่าร้ายของสตองเกอร์ไม่ เปล่าประโยชน์ท่าของแกมันไม่ได้ผลหรอก ไม่จริงนะท่านั้นมันเหมือนกับแท็กเกิล <laughs> มันต้องได้ผลสิ เพราะฉันกับแท็กเกิลคิดค้นมาด้วยกัน ป๋า เคยพูดว่าคนบางคนมันระห่ำสินะ ผมก็เป็นแบบนั้นแหละ ท่าไม้ตาย Super Electron Ultra Cyclone
กาแฟเสร็จแล้วนะ นี่ชิเงรุ ถ้าหากวันหนึ่งโลกใบนี้สงบสุขแล้วล่ะก็ ฉันอยากไปที่สวยๆ ที่ไกลๆ สักแห่งตามลำพังกับเธอสองคน ให้สัญญากับฉันได้ไหม
หลังเสียงระเบิดจบลง ดูเหมือนว่าการต่อสู้ได้จบลงแล้ว taki กับลุงทาจิบาน่าดูเหมือนจะได้รับการปกป้องจากเทนโต ส่วนทางด้านมิคาเงะก็ได้เก็บหัวของหัวหน้าตัวร้ายไปให้นีเดิล และทางด้านสตรองเกอร์เองนั้น ก็ดูเหมือนว่าตัวเขาจะรอดมาได้ แล้วก็มานั่งอยู่กับหลุมศพของยูริโกะ ดูเหมือนซูเปอร์อิเล็กตรอนไดนาโมแบบใหม่ที่ถูกฝังไว้ในร่างกายฉัน มันจะช่วยให้ฉันรอดตายมาได้นะ ดูเหมือนว่าฉันคงจะไม่ตายง่ายๆนะยูริโกะ ตอนนั้นเองที่ทาจิบาน่าและ taki ได้วิ่งเข้ามาหา ชิเงรุเมื่อได้เห็นคุณทาจิบาน่าจึงได้บอกไปว่า ผมไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วก็ดูเหมือนผมคงต้องไปแล้ว ใช่ไหมคุณ taki ชิเงรุ เธอจะไป เพราะผมให้สัญญาเอาไว้แล้วน่ะสิครับ สัญญา นั่นสินะ
ถ้าหากวันหนึ่งโลกใบนี้สงบสุขแล้วล่ะก็